รู้หรือไม่คะว่าเมื่ออายุมากขึ้น เซลล์ของเราก็จะแก่ไปแบบเงียบๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว เซลล์ชราที่เกิดขึ้นก็ถูกกำจัดออกไปได้ยาก แถมยังส่งต่อความชราไปให้เซลล์อื่นอีก ต้องเจอกับนี่เลยค่ะ สามกลไกที่ปกป้อง กำจัด และย้อนวัยเซลล์ชรา แถมยังช่วยลดเลือนริ้วรอยบริเวณลำคอและเนินอกอีกด้วย ติดตามได้ใน อี พี นี้ค่ะ CosmeticTalk by บี เจ ซี Specialties Podcast ที่จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางโดยทีม Cosmetic Ingredients จาก บี เจ ซี Specialties สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CosmeticTalk by บี เจ ซี Specialties ค่ะ วันนี้คุณหยุยพรพันธ์วงคำ Technical Sales Representative จะมาแนะนำ Active Ingredient ที่เพิ่งเปิดตัวไปในงาน In Cosmetic Global ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อเข้ามาช่วย Anti-aging ที่ไม่ใช่เพียงแค่มาลดเลือนริ้วรอยผิวเผินเท่านั้น แต่ยังเข้าไปจัดการลึกถึงเซลล์ที่แก่ชราเลยทีเดียว แถมยังได้รับรางวัล บี เอส บี Innovation Award สองพันยี่สิบเอ็ด ในสาขา Pigmentation Brightness and Silent Inflammation อีกด้วย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังคุณหยุยกันเลยค่ะ
ใครๆ ก็อยากมีผิวสุขภาพดี แลดูอ่อนเยาว์สมวัยกันทั้งนั้น แต่ในปัจจุบันมีปัจจัยต่างๆ มากมาย ทำให้ผิวเสื่อมโทรมเร็วขึ้น ดูมีอายุมากขึ้น ปัญหา aging จึงเป็นปัญหาของคนทุกวัย อย่างคนสูงวัย ปัญหาผิวที่สามารถพบได้ทั่วไปก็คือริ้วรอย ความชุ่มชื้น จุดด่างดำต่างๆ ส่วนคนที่อายุน้อยลงมาก็ไม่ใช่จะไม่มีปัญหานะคะ เพราะในปัจจุบันมีสิ่งเร้าต่างๆ มากมาย ทำร้ายผิว ทำให้ผิวแลดูแก่ก่อนวัยอันควร ดังนั้นเราควรจะให้ความสำคัญกับการดูแลผิวก่อนที่จะสายเกินไป และเมื่อไม่นานมานี้ มีหลากหลายงานวิจัยพูดถึงทฤษฎี Nine Hallmark of Aging นั่นคือกระบวนการทำงานภายในระดับเซลล์ ที่ทำงานสอดประสานกันเป็นลำดับขั้นตอน ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเราให้เสื่อมโทรมลง หรือที่เรียกย่อๆว่ากลไกการชรา และหนึ่งในนั้นมีข้อมูลที่น่าสนใจถูกพูดถึงมากขึ้นนั่นก็คือ Senescence Cell Senescence Cell หรือที่เรียกอีกอย่างว่าเซลล์ชรา ความน่ากลัวของ Senescence Cell คือเซลล์ที่เสื่อมสภาพไปแล้ว ไม่ทำงาน ไม่ฟังก์ชัน และไม่ยอมตาย โดยปกติทั่วไป ถ้าเซลล์เสื่อมสภาพก็จะซ่อมแซมหรือฟื้นฟูตัวเอง ถ้าไปต่อไม่ไหว ก็จะโปรแกรมการตายของตัวเอง เพื่อกระตุ้นให้เกิดการสร้างเซลล์ใหม่ตามกลไกปกติ แต่ Senescence Cell ไม่เป็นเช่นนั้น Senescence Cell จะยังคงอยู่แบบชราชราแบบเสื่อมโทรมต่อไป นั่นเป็นเพราะว่ามีการทำงานของเอนไซม์ที่ชื่อว่า เอส เอ beta galactosidase กระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนที่มีชื่อว่า พี ยี่สิบเอ็ด และ Gamma เอช ทู เอ เอ็กซ์ ทำหน้าที่ในการยับยั้ง cell cycle หยุดยั้งการแบ่งตัว และเป็น ดี เอ็น เอ Damage Marker นอกจากนี้เซลล์ชรายังปลดปล่อย เอส เอ เอส พี เข้าไปรบกวนเซลล์ข้างเคียง เหนี่ยวนำทำให้เซลล์ข้างเคียงเสื่อมโทรมเหมือนกับตัวเอง เอส เอ เอส พี ที่เซลล์ชราปลดปล่อยออกมามีชื่อเต็มๆว่า Senescence Associated Secretory Phenotype Factor เป็นองค์ประกอบที่ถูกหลั่งออกมาจากเซลล์ชราประกอบไปด้วย Interleukin หก Interleukin แปด Interleukin หนึ่ง Alpha Matrix Metalloprotease หนึ่ง จากนั้นก็จะเข้าไปรบกวนเซลล์อื่นๆ ทำให้เซลล์นั้นเสื่อมสภาพกลายเป็นเซลล์ชราเช่นเดียวกัน ดังนั้นทาง บี เจ ซี จะขอนำเสนอ Celyscence ผลิตภัณฑ์จาก Milk Thistle สมุนไพรที่ถูกใช้เพื่อการรักษาอาการต่างๆ มายาวนานกว่า สองพัน ปี มีคุณสมบัติในการขับสารพิษและต่อต้านอนุมูลอิสระที่ยอดเยี่ยมมากๆ ถูกคัดสรรและนำมาพัฒนาเป็น Celyscence สิ่งที่ Celyscence จะจัดการกับเซลล์ชรามีด้วยกัน สาม กลไกค่ะ คือ หนึ่ง Prevention ป้องกันการเกิดเซลล์ชรา สอง เกิด Senolytic Effect การเลือกกำจัดเซลล์ชราเพื่อกระตุ้นให้เกิดการสร้างเซลล์ใหม่ให้เป็นไปตามกลไกปกติ สาม Senomorphic Effect ยับยั้งการปลดปล่อย เอส เอ เอส พี ไม่ให้เข้าไปทำร้ายเซลล์ข้างเคียง และคืนสภาพเซลล์ชราให้กลับมาเป็นปกติดังเดิม ทางผู้ผลิตได้ทดสอบทฤษฎีของเซลล์ชราโดยศึกษาจากการเพาะเลี้ยง Human Fibroblast Cell พบว่ายิ่งเซลล์แบ่งตัวมากขึ้น โอกาสที่เซลล์จะเกิดเป็นเซลล์ชราก็มีมากขึ้นตามไปด้วย จากการตรวจสอบตัวบ่งชี้ความชราของเซลล์นั่นคือ เอส เอ Beta Galactosidase พี ยี่สิบเอ็ด Gamma เอช ทู เอ เอ็กซ์ และ เอส เอ เอส พี สารที่หลั่งออกมาจากเซลล์ชรา ซึ่งประกอบไปด้วย Interleukin หก Interleukin แปด และ Matrix Metalloprotease หนึ่ง พบว่าที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นมีปริมาณมากกว่าปกติ ซึ่งเป็นการพิสูจน์ลักษณะของเซลล์ชราที่เกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ผู้ผลิตยังมีการทดสอบประสิทธิภาพของ Celyscence โดย treat เข้าไประหว่างการเลี้ยงเซลล์ วัดผลจากระยะเวลาในการแบ่งเซลล์และปริมาณของเซลล์ชรา เพราะยิ่งเวลาผ่านไปหรือจำนวนครั้งที่แบ่งเซลล์มากขึ้น เซลล์จะใช้ระยะเวลานานขึ้น นั่นเป็นเพราะว่าเซลล์บางส่วนได้เสื่อมสภาพไปแล้ว จากการศึกษาระยะเวลาของการแบ่งเซลล์พบว่า Celyscence ช่วยประคองระยะเวลาในการแบ่งเซลล์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ระยะเวลาในการแบ่งเซลล์ครั้งหลังๆน้อยกว่า control อย่างมีนัยสำคัญ จึงหมายความว่า Celyscence สามารถกระตุ้นให้เซลล์มีสุขภาพดี คงประสิทธิภาพการทำงานของเซลล์ได้อย่างยอดเยี่ยม และยังตรวจวัด เอส เอ Beta Galactosidase ตัวบ่งชี้หนึ่งในเซลล์ชรานั้น พบว่ายิ่ง Celyscence เซลล์มากขึ้นยิ่งพบปริมาณตัวบ่งชี้เซลล์ชราน้อยลง และน้อยกว่า control อย่างมีนัยสำคัญค่ะ ถือได้ว่า Celyscence สามารถยับยั้งการเกิดเซลล์ชราได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีการทดสอบประสิทธิภาพด้านอื่นๆของ Celyscence เช่น Senolytic Effect ที่จะกำจัดเซลล์ชรา และ Senomorphic Effect คือการคืนสภาพเซลล์ชราให้เป็นปกติ เพื่อจัดการกับเซลล์ชราที่เสื่อมโทรมให้ครบถ้วนแบบ สามร้อยหกสิบ องศา สำหรับ Senolytic Effect ผู้ผลิตทดสอบโดยการวัด Apoptotic Cell หรือการตายของเซลล์เทียบกันระหว่าง Non-senescent Cell หรือเซลล์ที่ยังไม่เสื่อมสภาพ กับเซลล์ชราเทียบกับ control นะคะ พบว่าอัตราการตายของเซลล์ชราเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งอาจกระตุ้นให้เกิดการสร้างเซลล์ใหม่ให้เป็นไปตามกลไกปกติของเซลล์ผิวหนังได้ และหากใครกังวลว่าเซลล์ปกติจะมีอัตราการตายเพิ่มขึ้นเหมือนกับเซลล์ชราไหม จากการทดสอบค่ะ พบว่า Celyscence เนี่ยไม่สามารถทำให้เซลล์ปกติตายเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ส่วน Senomorphic Effect ค่ะ การคืนสภาพปกติให้กับเซลล์ชรา จากการทดสอบพบว่าตัวบ่งชี้อย่างเอนไซม์ เอส เอ Beta Galactosidase พี ยี่สิบเอ็ด และ Gamma เอช ทู เอ เอ็กซ์ ในเซลล์ชราลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ส่วน เอส เอ เอส พี ที่เซลล์ชราจะหลั่งออกมารบกวนเซลล์อื่นๆ อย่างเช่น Interleukin หก Interleukin แปด และ Matrix Metalloprotease หนึ่ง ก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญเช่นเดียวกัน จากการทดสอบทางเทคนิคทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ถือว่า Celyscence มีประโยชน์ มีประสิทธิภาพในการยับยั้ง และการจัดการกับเซลล์ชราได้ครบถ้วนทุกกระบวนความมากๆค่ะ และยิ่งไปกว่านั้น ทางผู้ผลิตได้มีการทดสอบทางคลินิกเพิ่มเติม โดยใช้อาสาสมัครเพศหญิงอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ประกอบไปด้วย Celyscence สามเปอร์เซ็นต์ เปรียบเทียบกับ placebo แบ่งออกเป็น สอง กลุ่มการทดลองคือทดสอบบนผิวหน้าแบบ half face และทดสอบกับผิวบริเวณลำคอ พบว่าผิวของอาสาสมัครมีความชุ่มชื้นและกระจ่างใสขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ สิบสี่ วันแรก และมีแนวโน้มที่ดีขึ้นตลอดจนครบ ห้าสิบหก วันที่ทำการทดลอง นอกจากนี้ยังมีการ swab เซลล์ผิวเพื่อสุ่มตรวจ เอส เอ เอส พี ตัวบ่งชี้หนึ่งของเซลล์ชรา นั่นคือ Interleukin หนึ่ง Alpha พบว่าภายในระยะเวลา สิบสี่ วัน มีปริมาณลดลงอย่างมีนัยสำคัญและต่ำกว่า placebo มากๆ ส่วนผลการทดสอบด้านริ้วรอย พบว่าริ้วรอยบริเวณลำคอลดลง ผิวดูเรียบเนียนขึ้น ยกกระชับมากขึ้น ส่วนผิวหน้าก็ดูเรียบเนียน สีผิวจากฝ้ากระดูจางลง สีผิวดูสม่ำเสมอ ผิวหน้าดูกระจ่างใส และดูอ่อนเยาว์สมวัยมากขึ้น จากการทดสอบทั้ง in vitro และ in vivo ทั้งหมดของ Celyscence ต่อการยับยั้งเซลล์ชรา พบว่าในระดับเซลล์ Celyscence สามารถยับยั้งการเกิดเซลล์ชราได้อย่างมีประสิทธิภาพ กระตุ้นให้เซลล์ชราตายหรือถูกกำจัดอย่างเหมาะสม และอีกหนึ่งกลไกของ Celyscence คือการบำบัดหรือคืนสภาพเซลล์ชรา ให้เป็นเซลล์สุขภาพดีสู่ผิวหนังของเรา ส่งผลให้ผิวมีสุขภาพดี และดูอ่อนเยาว์ ผิวดูกระจ่างใสมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาริ้วรอยบริเวณลำคอ ที่เป็นเรื่องยากของใครหลายๆคน Celyscence ก็สามารถบันดาลให้ผิวบริเวณลำคอดูเรียบเนียนกระชับมากขึ้นจนสังเกตได้ด้วยตาเปล่า ทาง บี เจ ซี จึงขอแนะนำ Celyscence ให้ดูแลผิวทุกวัย ช่วยป้องกัน บำบัดและกำจัดเซลล์ชราที่เสื่อมโทรม ชะลอการแก่ก่อนวัยอันควรและฟื้นฟูผิวที่เสื่อมโทรมให้กลับมาดูสุขภาพดี และดูอ่อนเยาว์สวยสมวัยอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ
ขอบคุณคุณหยุยที่มาแชร์ข้อมูลดีๆให้กับคุณผู้ฟังของเราในวันนี้ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ Celyscence Active Ingredient จากดอก Milk Thistle ทำหน้าที่ป้องกันความชราในเซลล์ทุกรูปแบบด้วย สาม กลไกอย่างการปกป้อง กำจัด แล้วก็ย้อนวัยในเซลล์ชรา ช่วยจัดการริ้วรอยบริเวณลำคอ แล้วก็เนินอกให้ตื้นขึ้น เหมาะสำหรับผลิตภัณฑ์ Neck Care ที่กำลังเป็นที่นิยมในช่วงนี้มากๆเลยนะคะ ส่วนผิวหน้าก็กลับมามีความชุ่มชื้น กระจ่างใส และดูอ่อนเยาว์ สัมผัสได้ภายใน สิบสี่ วันหลังจากใช้ค่ะ เราเริ่มเตรียมผิวกันในวันนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่ว่าผิวเราจะได้ย่างเข้าสู่วัยชราอย่างสุขภาพดีค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมของ Celyscence หรือสินค้าตัวอื่นๆที่ช่วยเสริมทัพในการ Anti-aging สามารถ inbox มาได้ที่ Facebook Page หรือ Line Official Account at C I Specialties หรืออีเมลมาที่ info ci specialties at b j c dot co dot th ได้เลยค่ะ หากคุณผู้ฟังชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง CISpecialties และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สามารถเข้าไปติดตามอัปเดตข้อมูลต่างๆ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page และ Line Official at C I Specialties ส่วนใครที่เป็นลูกค้าของทาง บี เจ ซี Specialties อยู่แล้ว สามารถติดต่อกับเซลล์ที่ดูแลได้โดยตรง แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ